และช่วงนี้ยิ่งดียิ่งกว่าเพราะได้เวลาแล้วที่เราจะไปแจกโชคกันวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
อ่ะ
นี่คือคาราวานแห่งความสุขและความโชคดี เพราะคาราวานนี้อยากบอกให้พี่น้องชาวไทยรู้ว่าล้านแรกแตกแล้ว
รับจับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
พร้อมกับประกาศกร้าวว่าแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองเขาจับจริงแจกจริงอยากพลิกชีวิตแบบนี้เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง
ดื่มบาวแดงแล้วอย่าลืมส่งฝามานะครับส่งกันเข้ามาเยอะๆครับพี่น้อง
เย้ กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง ทำไมไม่ช่วยเพื่อนทำงานอีกแล้วเนี่ยซึม
อีกแล้วเราเนี่ย
ซึมเลยเป็นอะไร
เซ็ง
เป็นอะไรอีกคุณเป็นอะไร
ลอตเตอรี่ขยี้ใจ โดนอีกแล้วอะเด
อืม
อืมลอตเตอรี่มันไม่ถูกไม่เป็นไรเพราะคติดิฉันไม่ถูกหวยไม่เป็นไรเป็นคนสวยให้ได้ก่อน
อืม
เอา เออเศร้าหนักเศร้าคู่เลยโอ้ยโอ้ย
เออแต่ว่าเป็นคนสวยก็ยากอยู่นะดิฉันจะพยายามอยู่เนี่ยเอางี้เอางี้
ใช่ เอ อ
จะสวยไม่สวยจะถูกอะไรหรือเปล่าไม่เป็นไรแต่คุณผู้ชมมีสิทธิ์ลุ้นที่จะเป็นผู้โชคดีกับกิจกรรมนี้แน่นอนแล้วถ้าอยากรู้ว่าตัวเองจะโชคดีหรือเปล่าต้องทำอย่างไรไปดูกติกากันเลย
ยังไง อ่า
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
เย
เป็นยัง้ไงง่ายมากกับกติไก่ของเราไอ้
กติเป็ด
แม่
กติหมูกติหมึกกติกุ้ง
พอแล้วคงมีแต่กติกาน้องใบตองกติกาของเรามันช่างง่ายมากทำให้ถูกตามนั้นเลยนะครับเขียนบีบส่งมาผมย้ำตรงนี้แล้วกันจะได้ลุ้นมีโอกาสได้พลิกฟื้นชีวิตแล้วได้รับของรางวัลเพื่อไปต่อยอดสร้างอาชีพยกระดับชีวิตตัวเองครับ
ถูกต้องแล้วที่ชอบมากๆเลยนะคะคือคาราบาวแดงเนี่ยยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ยังจ่ายแค่สิบบาทเท่าเด
ครับ
ิม
โอ้โหรู้กติกาแล้วแต่ยังไม่รู้วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์รุ่น
อ่ะ
New Click หนึ่งสองห้าเพราะฉะนั้นไปลุ้นพร้อมๆกันเลยจ้า
โกย
โกยเลยค่ะ
สายฝนที่โปรยปลายลงมาแต่มันเป็นสายฝนที่เป็นฝาคันโซคูณสองและฝาคาราบาวแดง
ค่ะ โอ้โห เยอะจริงๆอะคุณ
ดูเด้
สุดยอดนะแล้วคนที่ส่งมาเนี่ยยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากโอ้
ค่ะ
ใครจะได้ใครจะได้
โห ใครจะได้ผู้โชคดีที่จะได้มอเตอร์ไซค์คันต่อไปคือใครคือใครได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยใกล้แล้วได้แล้ วขอแสดงความยินดีด้วยครับและผู้โชคดีนั่นก็คือคุณสุวรรณล่าเลิศ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับเอ เอาล่ะเอาล่ะจริงๆเราก็จับกันมาหลายรางวัลแล้วนะนี่จะเป็นโอกาสแรกเลยนะเนี่ยที่ได้พูดคุยกับคุณกรมแบบว่าเป็นจริงเป็นจัง
ค่ะ อยากทราบเหมือนกัน
ทำไมฮะทำไมแคมเปญนี้กิจกรรมนี้ถึงเน้นในเรื่องการต่อยอดสร้างอาชีพล่ะครับ
คนไทยเราอีกมากมายนะครับ ทำมาหากินนะครับหาเช้ากินค่ำทุกคนปากกัดตีนถีบ
ครับ
สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือให้ของที่เขาเป็นเครื่องทำมาหากินไปต่อยอดเพื่อสร้างอาชีพหารายได้ให้กับตนเอง
สุดยอด
นะครับ
ติดตามกิจกรรมนะคะของคาราบาวแดงบอกเลยว่าจัดจริงแจกจริงแน่นอนค่ะ
ครับ